ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจแบบทำรีสอร์ทเหรอคะ เห็นบอกว่าทุ่มเงินไป 30 ล้าน
อืม
ค่ะก็อาจจะด้วยไม่รู้เหตุใดที่เทวดามาเชียร์ให้เราซื้อที่ตรงนั้นเนาะคือเหมือนตอนหญิงขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านตอนอยู่มัธยมก็เอ๊ะ ที่แปลงนี้ดีจังเลยน่าจะมีตังค์มาซื้อปลูกมะม่วงปลูกเป็นสวนผสมอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตเคลียร์นะฮะตรงนี้เขาบอกว่าทุ่มเงิน30ล้านเนี่ยไปทำรีสอร์ทแต่ว่าจะทำรีสอร์ทกลางทุ่งนานะครับ
อืม
ประเด็นก็คือว่า
กลางทุ่งนา
เออใช่ไหมเป็นที่เป็นที่ที่ซื้อเนี่ยคือ
ใช่
ที่นาใช่ไหมทุ่งนา
ค่ะคือเขามาขายให้ก็เลยคิดว่าพ่อแม่เราก็ยากจนไม่มีที่นาติดหมู่บ้านแล้วก็เลยตอนนั้นก็พอมีตังเงินเก็บเยอะขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะว่าคิดถึงตอนเด็กที่เคยอยากได้
อืม
แล้วก็เลยถมดินก่อนถมดินให้แข็งแรงก่อนแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยหาแหล่งน้ำมันต้องมีแหล่งน้ำแน่นอนที่ตั้ง7ไร่มันต้องดูดบาดาลได้นะคะ
อืม
ก็เลยทำรีสอร์ทขึ้นมาประมาณ10หลังนะคะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ feedback ดีแล้วก็เลยทำอีกยกน็อกดาวน์ไปอีก20ห้องทีนี้ก็แบบมันข้างหลังก็โล่งเป็นป่าเอ้าทำไมมันน่ากลัวผีจังเลยก็เลยขึ้นตึกอีก
อืม
อืม
ตึกใหญ่ประมาณ 7-8 ล้านนะคะตึกนั้นก็คือ
อืม
อืม อืม
ทีนี้
สวนน้ำ
สวยเลย
ค่ะทีนี้ก็ด้วยวิกฤตของโควิดที่ทำให้เราหยุดชะงักคอนเสิร์ตก็ต้องคืนเงินให้ผู้จัดผู้จ้างหมดเลยนะคะ
อืม
เงินที่ได้มาแล้วเนี่ยนะคะ
อ๋อที่
ก็คืนให้เขาแล้วก็เลยว่างจัดว่างมากทำอะไรล่ะทีนี้ว่างหญิงลีฟุ้งซ่านก็อุ๊ยนึกได้ว่าตัวเองเคยคิดว่าอยากจะทำสวนน้ำสระน้ำเพราะว่ารีสอร์ทเนี่ยมัน
เงินมัดจำ
ควรที่จะมีสระน้ำแต่ด้วยที่ดินแปลงนี้หญิงไม่มีน้ำเลยเจาะจนพรุนแล้วเจาะน้ำบาดาลจนพรุนแล้ว ก็เลยพยายามฝักใฝ่หาที่นาที่ดินอีกแปลงหนึ่งข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปซื้อที่ดินแปลงนั้นแล้วก็เจาะน้ำมาไต่ท่อเดินผ่านคันแทนาพ่อเกษมแม่คำมาสองเจ้า อาศัยท่านมาแล้วก็ได้น้ำสวยงามจากน้ำบาดาลใต้ดินค่ะ
โอ้
คือซื้อที่อีกแปลงหนึ่งเพื่อที่จะได้น้ำ
เพื่อที่จะเจาะน้ำจากน้ำบาดาลแล้วมาใส่สระ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
มันคิดซับซ้อนหลายชั้นไปหมดเลยค่ะ
โอ
โอ้โหก็กลายเป็น
้ สวนน้ำอ่ะ
เขาเรียกสวนน้ำเลยไม่ใช่แค่สระน้ำนะเป็นสวนน้ำมีเครื่องเล่นมีอะไรต่ออะไรโอ้สวยงามมาก
สวนน้ำ
ค่ะ
ซึ่งก็ตรงตามเป้าว่านี่ไง
แล้วก็ ตรงตะ
กลายเป็นจุดที่ทำให้
อืม
รีสอร์ทนี้เต็มตลอด
ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากในช่วงโควิดแบบนี้นะครับไปได้ดีเลยใช่ไหมครับ
มันมีความสุขอ่ะเหมือนหญิงได้กำไรชีวิตเหมือนหญิงได้ขนมหวานอ่ะมันเห็นน้ำสีฟ้าแล้วก็เห็นดอกไม้สีชมพูอย่างเงี้ยเหมือนหญิงได้กินขนมหวาน
อืมอืม
อ่ะนะเหมือนร่างกายเราเหนื่อยล้าแล้วเราได้ ว้าวเหมือนอีกโลกนึงใครๆที่เข้ามาจากทุ่งนาขี่มาเป็นหลายสิบโลพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยเหมือนอีกโลกนึงเลยอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
แล้วเขาพูดอย่างนี้หลายคนหญิงก็แบบว้าวอ่ะเหมือนแบบสำเร็จอ่ะสำเร็จที่เขาพูดอย่างนั้นนะคะ
หายเหนื่อย อื ม
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่อำเภอนาโพค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อืมอีสานที่ว่าแล้งๆมีสวนน้ำนะฮะท่านผู้ชม่
ใช
เออพูดเป็นเล่นไปนะครับแต่แล้วก็กลายเป็นนักร้องที่หันมาจับธุรกิจ